สวัสดีครับ วันนี้ผมหมวดทองแดงมาพามาเล่ สวนผสมนะครับมีป่ายางก็ปลูกต้นไม้ในป่ายางแต่ก็มีหยอดเกลี้ยงกัน <laughs> ก็ปลูก รวมๆกันนะครับต้นไม้ป้อยตรงนั้นเวลาตึงเวลาหน้ามันมีนอแต่กินได้กัน อันนี้ตัวความสวยงามนะ
หลุดเนียงเนี่ยต้นหลุดเนียง
วัวที่ดาก็เรียกวัวที่ดา ขึ้น บ้านน้องมัน สีร่ม ก็ทำมีเป้หมวกเลยนะครับ
มีทุกอย่างที่อยากได้ก็มาเอาได้นะคะ
มีทุกอย่าง ไอ้นี่ไม้แปรรูปนี่คือไม้เทียมนะครับปลูกไอ้นี่แหละซึ่งก็เหลือไว้นะครับเก็บไว้ทำบ้าน มีห้วยมีปูมีน้อง ปลาอะไรก็มีอยู่ไป นี่ยางกันนะครับ ลูกยางลูกเลยส่วนผสม ตามมาเลยพี่น้อง มาเลยมาเลย ผมมาให้เล่ วันนี้มาเก็บหยอดเกลี้ยงพี่น้องนี่เลยหยอดเกลี้ยงเต็มเม็ดเลย ดอกด้วย แล้วก็มีต้นไม้ อยู่แบบ หยอดเกลี้ยงนี่หยอดเกลี้ยงนี่คือเป็นรายได้เนาะก็เก็บตรง
ไม่ไปแล้ว
ว่างนี้
ลงมาเลี้ยงพึ่ง
นี่มีเลี้ยงพึ่งกัน
บ้านพึ่ง
แต่ว่าพึ่งมันรังมันอยู่นะ
ไม่มีเลย
เราก็จับเลย
เลยตอนนี้ก็เลยตอนนี้
ดูกัน
ฮะ
อ่ะเนี่ย แบบอะไรนะ
อันนี้ไม้ประโยมไม้เอ้ยไม้
ไม่ต้น
มันใหม่เลย
นี่ประโยมแต่ว่าซึ่งก็
ว้ย ไม่เปรต
นะโม
ลุยเม็ด
มึงหยุดได้มึง
นี่สวนยางมันจะสมบูรณ์มันเจือแน่ก็ตัดด้วยนะ เก็บไปเดี๋ยวเดินไปบ้านนู้นเลยนะ
ไป โอ้ย ว่องกับนี่นะ
เอา
มึงเลย <laughs> หยดเกี้ยงว่าหยดยาง
เอาเถอะ
<laughs> เอาเก็บ เดี๋ยว โยมเก็บ โอเค เก็บหยดเกี้ยง <laughs> กาเลยเม็ด วันก่อนแกเก็บไปให้ปุ๊บจริงแล้ว นี่อยู่แบบพ่อเปียงนะครับอยู่แบบ เขาเรียกพ่อเปียงลูกไม้ไม้ก็ไว้ทำบ้านได้นะครับ ส่วนหมาก็ไม่ใจก็รู้ตรงนี้อันแปลว่าก็อยู่กัน อยู่ข้าวมาลึกสักนิด ที่อำเภอลำตับนี่ครับ ตุงใส่ทอง บนตุงใส่ทอง หมู่สามตรงนี้ หยอดเกลี้ยงก็ลุยเม็ด ไม้ก็ ปลูกไว้รวมๆกับในป่ายางครับมันสร้างความชุ่มชื้น เป็นปุ๋ยเป็นไรก็เรียกธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ พบว่าไม่จริงหรอกว่าปลูกต่ำต้นยางแล้ว มีแต่ยาง นี่กินก้องกินปลูกได้เต็มเม็ดครับ หยอดเกลี้ยงนี้ก็สั่ง เก็บใกล้ได้ทุกวัน นู้นโดนไปป่านู้นยกต้นใหญ่ ไปเล่ต้นใหญ่มั้งนะ มันช่วงลิบลงไปดู ป่าช่วงลิบ เล่ยางก็ เป็นลมรื่นนะครับ เป็นต้นลมผมว่าบายมันอยู่ กุดไว้กุดบ่อกุดได้ไว้ในนี้ไหม
นาโม
น้ำสาได้สมบูรณ์อยู่แบบ
นาโม ถูกไปย่างเวียนมานะมามันควัด
เล่ยางปิด นี่ไงตัด พี่ร่มตัดยาง ก็น่าอยู่หมากเลยอย่างตัดยางด้วยเลยเนี่ย อย่างใต้ตาดีไม่ใช่ต้องใต้เวรผมต้องใต้เวร
มันไปยัวมาผมมึงเลย พอมึงตักตักอยู่ กดตักกด
นู้นเลยตรงนู้นก็เลยไหม อยู่ กับรถ ปูนอยู่หนองมัน ก็ลุยเม็ดกับทีประมาณ20 ว่ารายนะครับ ที่ผมทำอะไร <laughs> สร้างรถข้าว รถยนต์ก็วิ่งเข้าได้ก็ทำ ผมได้เลย ให้เลย <laughs> เลี้ยงปึ้งกันนัดนี่วันคน รีบๆต้นยางก่อน เดี๋ยวหยดเลี้ยงก็เต็มเม็ด <laughs> เก็บช่วงนี้นี่แกเก็บโบเลยนี่หยด เก็บวันได้เป็นรอยมัด วันนี้เก็บสีกนี่ต่อเจ้าเก็บสีกนู่นนั่นนี่ สลับกัน ช่วยหาหมากใหม่เลยก็พี่น้องเลย อยู่ในสวนยาง <laughs> นี่ติดดีนี่ก็เอาไปจ่ายเลยลูกไม้ลูกไรในสวนยางนี่ปลูกกลางอกยางก็เรียก ดีมากเลยอันนี้ไอ้นี่มันไม้เตี้ยมที่เขาเลื่อยตั้งไว้ก็ไม้ในนี่พี่ ปลูกต่ำริมเกตริมเลย คือต่ำบ้านก็ไม่ต้องซื้อพี่น้อง เลย นี่ต้นรุ่งตรงนี้โยม มาเล่น มันหยดจุ้งจุ้งช่วยช่วย
ต้นงิ้ว
ฮะ
ต้นงิ้ว
อยากเก็บหยดดูไม่ดูไก่ กินกันน้ำไหม <coughs> มีต้นอะไรเมากันนี่มั้ย
ต้นได้ที่บอก ท่านผู้ชมดี นี่
อะไร
เห็นไหม
อ๋อนี่ก็เรียกไม้เตียว ไม้เตียวเนียนไม้เตียวเนียน แล้วเผาต้านเพราะอะไรเป็นอะไรต้านจะดีมากไม้เตียวนี่ก็เรียกไม้เตียวบ้านเรา ปากอื่นไม่รู้ก็เรียกอะไร ปากอื่นไม่รู้ก็เรียกอะไร
นี่ก็ต้นเทียมไหม
<laughs> ลูกมีตีหนังกันด้วย
ไม่จ่าย
<laughs> อ๋อไอ้เลยลง
หนังพึ่งเขา
ทางพึ่งเขา บรรยากาศดีมากเลย นู้ต่างนู้ต่างนู้โตน้ำไม่ได้ไปเล่น โตน้ำมันต่ำไอ้นั่นกันต่ำ ไปจนโคลงเลยตรงนู้นพี่น้อง ไปจนโคลง
นี่ก็ตีเลี้ยงปลาว่าจะได้ไม่รู้ตีเลี้ยงปลา ก็มีนั่นในนี้นะ ใช่ไหมไม่
พลาดเลยนี่
ก็ทำอย่างที่เห็น แต่มีรอยจ้างกันเห็นพวกเขา บอกกับดักงูอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ต่อน้ำเดินมาจากคลอง
ขอน้ำได้แล้ว
นี่ไปล่างบาน
ขอปีติซี่นะ
ต่อน้ำก็คน การนุกคลอง อ๋อนั่นนี่ไปตรวจปามก็ ถูกปามป้านทางนี้ตรวจปามอยู่ฝั่งนู้น หมากเลยพี่น้องเลยเนาะ ต้นไม้ต้นยาง ดูเดี๋ยวเกลี้ยงกันนะนี่ผมเดินมา เป็นสิบหลายเลย ฮะ บ้านก็พี่น้องปลาร่ม ก็ยกน้ำ ละมันปักตัดยาง ไว้ที่ลบก้นละตัดยางก็ลุยเม็ดหยดเนี่ยเต็มเม็ด เลยตอนนี้ตอนยาง
ย่างก็เป็น
อย่าว่าตอนยางไม่เยอะแต่พี่น้องเลยนะตอนเต้านี่เบิกน้ำไว้เลย
เล่ข้างบนกันเลย
ถึงหน้าไรมันเต็มเร็ว
อะไรข้างบนกันนะ
มันคือเละอะไรว่าอากาศ มันดีมันอยู่รวมๆ
ไอ้เล่ข้างบนกันนะเล่ข้างบนกัน ดูแลข้างบน
นี่น้องเลยตอนเต้านี่ตอนใหม่นี่ก็เรียกว่าอากาศมายางได้ราคาดี นี่ต้นเจ้าซึ่งมัน
ตัดได้ใกล้ได้หมา
ส่วนหมากยางนี่เขาตัดกันเองเขาไม่ก่อจ้าง
ก็เดี๋ยวจ้างคนจะตั้งกู
ครับ มันแรง หรอ เนี่ยมีต้นกล้วยเตื้อนกัน <laughs> กล้วยเตื้อน
แต่ว่านะ
อย่าไปนั่นก็ น้ำมัน ไม้ประโยมมันเรียกว่าไม้ประโยมนี่
ต้นเล็กจัง
เดี๋ยวมันก็ย่อย กาลุยเม็ดพี่น้อง
แต่โอ้มันเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บจะลีจะตาย
นี่เลยนะ
โอ้ยเจ็บนะ
ฮะหมู เลยนี่ใต้
เฮ้
เล่นนายพอจัดไหม
เอ็นจัดเลย
สำหรับวันนี้นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันกับหมวดทองแดงนะครับ
อะไรที่ไง
อย่าลืมติดตามกันหมวดทองแดง